ไอ้แก้ว เอ็งเงียบทำไม เอ็งตอบข้ามาสิวะ เอ็งเลิกโวยวายสักทีได้ไหมวะไอ้ลิน เอ็งไม่รู้อะไรก็อย่าคิดเอาเองสิวะ
เอ็งก็ได้ที่สอนพูดนี่หว่า ว่าเพลงเขาเป็นห่วงเอง และเอ็งก็จะทำตัวยอมรับแบบนี้อีก ใจข้าเข้าใจว่ายังไงวะ ฮะ
ฉันเข้าใจละ นายแก้ว ฉันเข้าใจละว่าที่นายดีกับฉันมาตลอดเนี่ยมันหมายความว่ายังไง จริงๆ นายก็ชอบเพนใช่ไหม
เลอะเทอะนะนกเอี้ยง
หรือว่ามันไม่จริง จะไปไหนนายแก้ว ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นผู้หญิงอะ แต่ฉันก็จะไม่ยอมให้ใครมาหลอกฉันง่ายๆหรอกนะ นายแก้วบอกฉันมาสินายชอบเพนใช่ไหม
นกเอี้ยง
บอกฉันสิชอบเพนนายแก้ว
ถ้ากลับไปก่อนเถอะ
นายแก้วบอกฉันก่อนสิ
ฉันขอร้องอ่ะ
ก็ได้ แต่นายบอกเพื่อนนายด้วยละกัน ว่าฉันไม่ชอบให้ใครมามองฉันเป็นอย่างโง่
จริงเหรอวะไอ้แก้ว เอ็งชอบเพนจริงๆเหรอวะ
ไอ้แก้ว
เอ็งเงียบทำไม เอ็งตอบข้ามาสิวะ
เอ็งเลิกโวยวายสักทีได้ไหมวะไอ้ลิน เอ็งไม่รู้อะไรก็อย่าคิดเอาเองสิวะ
เอ็งก็ได้ที่สอนพูดนี่หว่า ว่าเพลงเขาเป็นห่วงเอง และเอ็งก็จะทำตัวยอมรับแบบนี้อีก ใจข้าเข้าใจว่ายังไงวะ ฮะ
ที่เพนเขาเป็นห่วงข้าอาจจะเป็นเพราะข้าบาดเจ็บก็ได้ ถ้าเองเจ็บ เพนก็ต้องเป็นห่วงเอง ถ้าไอ้เจนเจ็บ เพนก็ต้องเป็นห่วงไอ้เจน เองจะคิดมากทำไมวะ
เออ ถ้าเป็นอย่างที่เองว่า ก็ดี งั้นเองก็ช่วยพูดกับไอ้เจน ให้มันเข้าใจ เหมือนที่พูดกับข้าก็แล้วกัน ข้ากลัวมันคิดมากนะ
เรือนแพ ล่องลอย คอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา อยากมาจากดารา แหล่งสวรรค์